สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ ตลาดหุ้นไทยยังบวกขึ้นต่อเนื่องนะครับ ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าสาม จุดนะครับ บวกขึ้น สิบจุดเจ็ดสอง จุด มูลค่าการซื้อขายเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับ ในช่วงตลอดเดือนที่ผ่านมานะครับ หลังจากตลาดลงไปหนักๆในช่วงไวรัส โควิด peak ๆเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าตลาดมีการ rebound กลับขึ้นมาแล้วถ้าเกิดมองมองลงไปดูนะครับ ในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยบรรยากาศการซื้อขายของนักลงทุนเป็นไปอย่างคึกคักนะครับ ถ้านักลงทุนเป็นสไตล์ที่ ลงทุนในระหว่างวันหรือว่า day trade นะครับ น่าจะมีความคึกคักไม่น้อยนะครับ ส่วนบางคนนะครับ เห็นการทำกำไรระหว่างวันก็ อยากจะมีส่วนเข้ามามีส่วนในการลงทุนนี้บ้าง หรือแม้กระทั่งบางคนนะครับ ช่วงนี้ หยุดอยู่บ้านนะครับ มีเวลามากขึ้นที่จะมีโอกาสได้แวบมาดูตลาดบ้างนะครับ หลายคนอาจจะ อยากจะเข้ามามีส่วนในการทำกำไรระหว่างวัน หรือที่เรียกว่า day trade นั่นเองนะครับ วันนี้มี ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เป็นข้อแนะนำสำหรับ การ day trading นะครับ เป็นสิ่งที่จะช่วยให้การ ทำการ day trading หรือว่าซื้อขายทำกำไรระหว่างวันหรือเทรดหุ้นไปในตลอดทั้งวันเนี่ย มีความเรียบง่ายมากขึ้นนะครับ วันนี้ขออนุญาตเอามาฝากกันนะครับ เอามาจาก เว็บไซต์ Trading Setups Review นะครับ โดยคุณกาเลนวูดส์นะครับ บทความมีชื่อว่า Nine Ways to Simplify Day Trading นะครับ ทำยังไงให้ Day Trade นั้น มีความเรียบง่ายมากขึ้นนะครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการเล่น Day Trade เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะครับ แต่ว่าก็มีบางอย่างที่ คุณวูสเนี่ยเขาอยากจะ เอามาแนะนำเพื่อที่ทำให้มันดูง่ายขึ้นอย่างแรกนะครับ จัดระเบียบโต๊ะทำงานครับ ถ้าในที่นี้ก็คือจัดระเบียบโต๊ะเทรดนะครับ ใน อันนี้ข้อแนะนำนี้ก็คล้ายๆกับการทำงานทั่วๆไปนะครับ บรรยากาศโต๊ะทำงานที่เรียบร้อย โต๊ะทำงานที่ เอ่อเป็น เอ่อมี เอ่อ จัดถูกจัดบรรยากาศที่ดี มีถูกจัดระเบียบอย่างเรียบร้อยนะครับ เหมาะสมกับ ผู้ใช้งานทั้งเรื่องของที่นั่ง ทั้งเรื่องของที่ว่าง ทั้งเรื่องของความ การหยิบจับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ กระดาษปากกา อุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับ หรือแม้กระทั่งการป้องกัน สิ่งวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นนะเช่นน้ำหกบ้างกาแฟหกบ้างหรือว่าอะไรก็ตามแต่ ก็จะช่วยให้บรรยากาศในการ day trade หรือว่าง่ายๆก็คือการทำงานของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับเขาแนะนำว่าทุกๆก่อนที่จะเข้าการซื้อขายในช่วง ต่างๆนะครับเช่นสมมติช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงค่ำนะครับ แบ่งเวลาสักสิบนาทีก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงซื้อขายมาจัดระเบียบโต๊ะของเรานะครับอย่างที่สองนะครับ นอกจากโต๊ะทำงานที่จะเรียบร้อยแล้วแน่นอนอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ซื้อขายส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับเป็นคอมพิวเตอร์นะครับหรือบางคนใช้ iPad ใช้สมาร์ทโฟนใช้แท็บเล็ตนะครับ ก็ต้องทำความสะอาด ตัวอุปกรณ์เช่นเดียวกันไม่ได้หมายถึงว่าเอาเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดนะครับแม้ว่าช่วงนี้เราจะจะต้องทำการเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆมากเป็นพิเศษนะครับแต่หมายถึงในที่นี้หมายถึง ถ้าเป็นไปได้ คอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการ day trade เนี่ยก็ให้เจาะจงสำหรับโปรแกรมเทรดเท่านั้นหรือถ้าจะเป็นโปรแกรมกราฟอะไรก็ทำไปโดยที่ไม่มีโปรแกรมที่ไม่เกี่ยวกับการเทรดมาเกี่ยวข้องนะครับหรือถ้าจะมากกว่านั้นก็คือแยกกันไปเลยเทรดก็ส่วนเทรดกราฟก็ส่วนกราฟนะครับแต่แน่นอนแหละถ้าไม่สามารถเป็นอย่างนั้นก็ เราก็อาจจะต้องลดลดสิ่งรบกวน notification ต่างๆที่ อาจจะเข้ามารบกวนการซื้อขายเพราะว่า ในแง่ของการ trading นะครับการตัดสินใจซื้อหรือขายเพียงนิดเดียวนะครับมันก็ส่งผลต่อผลกำไรและก็ผลขาดทุนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ต้อง ดูเรื่องของตัวอุปกรณ์ให้ดีต้องมีความสะอาดเรียบร้อยเจาะจงสำหรับการเทรดเหมาะสมสำหรับการเทรดนะครับ มาเข้าแนะนำข้อที่สามนะครับ ให้ ลด indicator ออกหนึ่งตัวความหมายคืออะไรครับเวลาที่เรา day trade เนี่ยเราอาจจะต้องใช้ indicator หลายอย่างนะครับแน่นอนบางคนอาจจะไม่ใช้อาจจะใช้การดู bid offer เป็นหลักอ่าใช้ประสบการณ์เป็นหลักหรือใช้ แต่แน่นอนถ้าเป็นการ day trade แล้วปัจจัยพื้นฐานจะไม่เกี่ยวข้องนะเพราะว่าเราเทรดอยู่ในระหว่างวันนะครับแน่นอนหลายคนใช้ technical analysis ซึ่ง indicator ใน technical analysis ก็มีหลายตัวนะครับ มีทั้ง เส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ Stochastic หลายอย่างนะครับบางคนมีมากกว่านั้นซับซ้อนยิ่งกว่านั้นคำแนะนำคือว่าให้เอาออกหนึ่งอย่างครับ คือในข้อนี้เนี่ยเป็นการที่ เราเราอยู่ในบทความที่ว่าทำยังไงให้การ day trade ของเราเรียบง่ายเขาแนะนำให้เอา indicator ออกสักหนึ่งอย่างจากกราฟของเราครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเพื่อที่จะได้รู้ว่า ถ้าเราไม่มี indicator ตัวนี้เนี่ย มันส่งผลต่อการเทรดของเราหรือเปล่าแล้วเราจะได้รู้ว่า indicator นี้มันสำคัญจริงหรือเปล่าอ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีหลาย indicator ลองดึงออกสัก indicator หนึ่งแล้วค่อยๆทดลองไปเรื่อยๆแล้วจะได้รู้สำหรับ indicator ที่เหมาะสมแล้ว ที่เหมาะสมกับการเทรดของเราจริงๆแล้วเราจะได้ดู indicator ได้อย่างเรียบง่ายมากขึ้นนะครับ คำแนะนำที่สี่นะครับ ให้เอา news feed ออกจากระบบเทรด นะครับ ความหมายก็คือว่าไม่ต้องไปดูข่าว นะครับ ไม่ต้องไปดูข่าว เพราะว่าในเมื่อตั้งใจจะเทรดด้วย indicator เทรดด้วย technical เทรดด้วย price action เทรดด้วยการดู bid offer แล้วต้องการจะเล่น day trade ระหว่างวันแล้ว ก็ ไม่ต้องเอาข่าวเข้ามาเพื่อให้เกิด การตัดสินใจที่ผิดทิศผิดทางให้เราเจาะจงโฟกัสอยู่กับไอ้ตัว indicator ที่เราได้ จัดเอาไว้ เพราะไม่งั้นเราก็จะเกิดการตัดสินใจ ที่ผิดพลาดอีก ถ้าเกิดเรามีข่าวระหว่างวันเข้ามาก็ให้มันในเมื่อเราตั้งใจใช้เทคนิคแล้วก็ให้ตอบโจทย์ไปด้วยเทคนิคนะครับ ไม่ต้องเอาข่าวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ทำให้วุ่นวายนะครับ คำแนะนำที่ห้าครับ all in all out ครับ เราหลายคนเคยได้ยินคำว่า all in นะครับ คือเทรดแบบ มีมีมีหน้าตักเท่าไหร่ก็ใส่หมดเลยนะครับ แน่นอนนะครับเราอาจจะมีทางเลือกในการลงทุนหลายรูปแบบนะครับ บางครั้งเราได้ยินว่าจะต้องมีการทำ money management นะครับ แบ่งไม้ซื้อ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ แบ่งไม้ซื้อเป็น สาม ไม้ นู่นนี่นั่นนะครับ แต่นี่เรากำลังอยู่ในการ day trade นะครับ เรากำลังอยู่ในการ day trade เพราะฉะนั้นบางทีถ้าโดยเปรียบเทียบแล้ว ไปแบ่งไม้ คือคือจริงๆนักลงทุนต้องต้องไปพิจารณาก่อนว่าจริงๆแล้วเราทำแบบไหนได้ประโยชน์มากกว่าระหว่างแบ่งไม้กับเข้าไม้เดียวไปเลย บางครั้งแบ่งไม้เนี่ยให้ผลไม่ดีเท่ากับเข้าไม้เดียว เพราะอย่างนั้นเพื่อให้เกิดความเรียบง่ายมากขึ้น เล่นเท่าไหร่ก็เล่นไปเลยไม้เดียวจบ all in all out แต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถ ปรับขนาด ในความเป็นจริงเราสามารถปรับขนาดได้ไงฮะสมมุติว่า สมมุติมีเงินสิบ สิบส่วน เดิมทีเราต้องมาแบ่งเป็น ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ ก็ไม่เป็นไรก็เล่นแค่ ยี่สิบ แล้วก็เล่นเข้าไปเลย ยี่สิบ แล้วก็ถ้าผิดก็ก็ก็ cut loss แล้วก็ออกมาเวลาออกก็ออก ยี่สิบ คือเรามี สิบ ส่วนแต่เราเล่นแค่ ยี่สิบ แต่เล่นเล่นไม้เดียวไปเลย ไม่ต้องมาแบ่ง ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ อะไรอย่างนี้ เป็นต้นนะครับคำแนะนำที่ ห้า ก็คือ all in all out นะครับ คำแนะนำที่ หก นะครับ ใช้แค่ trade setup เดียวเท่านั้นนะครับ แน่นอนหลายคนเมื่อศึกษาวิธีการซื้อขายมามากขึ้นนะครับ เราก็รู้ว่า เราจะ เราก็มีความรู้มากหลายอย่าง แล้วก็สามารถที่จะปรับใช้ได้หลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่นเทรดแบบ breakout เทรดแบบ swing trade เทรดแบบ scalping เทรดแบบเอ่อ buy on dip เทรดแบบ เอ่อ ใช้ volume เทรดแบบใช้ bid offer อะไรเงี้ย คือ มีความรู้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าในแต่ละวันเขาอยากจะให้ ใช้แค่ trade setup เดียวในวันนั้น ก็อาจจะต้องทำการตัดสินใจก่อนว่าจะโฟกัสที่ trade setup ไหนสำหรับวันนั้นนะครับ แล้วก็โฟกัสไปเลย สุดท้ายดีไม่ดีมันอาจจะกลายเป็น สิ่งที่เราเชี่ยวชาญใน trade setup ใด trade setup หนึ่งไปเลย แล้วก็ทำให้เราได้ผลประโยชน์ที่มากขึ้นนะครับ คำแนะนำที่เจ็ดนะครับก็ ของภาษาอังกฤษนี้เขาใช้คำว่า trade only one instrument นะครับในตลาดเนี่ย มันจะมีหลาย จริงๆก็บอกว่าสมมุติเป็นตลาดไทยเนี่ยมันจะมีสินค้าให้เราเลือกหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น มีหุ้นใช่ไหมครับ มี ดี ดับเบิลยู ใช่ไหมครับในขณะเดียวกันที่เทรดเคียงเคียงคู่กันไปด้วยก็มี เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในขณะเดียวกันก็มีทองด้วยและทองก็ยังแบ่งเป็นทองห้าสิบบาทสิบบาทกับทองโกออนไลน์อีกนะครับซึ่ง มันนับได้ว่ามี หลาย Instrument หลาย Product ให้เราเลือกเพราะฉะนั้น ในหนึ่งวันเนี่ย ให้เราเลือกใช้แค่ Instrument เดียวสมมติวันนี้จะเทรดเซ็ตห้าสิบก็เทรดเซ็ตห้าสิบไปเลยนะครับหรือว่าวันนี้จะเทรดทองก็เทรดทองไปเลยวันนี้จะเล่นหุ้นก็เล่นแค่หุ้นแต่ไม่ใช่ว่าเทรดหุ้นเสร็จแล้วอืม เอ้ยจังหวะมันน่าจะไปเล่นเซ็ตห้าสิบก็ไปเล่นเซ็ตห้าสิบอีกนะครับเพราะฉะนั้น แต่ละตลาดแต่ละ Product เนี่ยตัวหุ้นก็ดีตัว ดี ดับเบิลยู ก็ดีก็แตกต่างกันตัวเซ็ตห้าสิบก็ดีตัวทองก็ดีก็แตกต่างกันอย่าเพิ่งเอามาเทรดในเวลาเดียวกันมันจะทำให้การตัดสินใจเนี่ย มีการตัดสินใจที่ ผิดพลาดได้ก็ให้เทรดแค่ instrument เดียวหรือเล่น product เดียวว่ากันง่ายๆนะครับก็เล่นแค่ product เดียวต่อ ในวันนั้นนะครับ บทที่คำแนะนำที่แปดนะครับบอกว่าให้ใช้ time frame เดียวนะครับนักลงทุนจะเล่นเร็วเล่นช้าอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับจะเล่น time frame หนึ่งนาทีห้า สามนาทีห้านาทีสิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมง หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแต่คิดว่าถ้า day trade คงคงไม่ได้เล่นมากกว่าเล่นมากกว่าหกสิบนาทีหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วแหละนะครับเขาบอกให้ใช้แค่ time frame เดียวจะเล่นสิบห้านาทีก็เล่นสิบห้านาทีก็ดูไปเลยหรือเล่นห้านาทีก็เล่นห้านาทีไปเลยก็ให้การตัดสินใจมันอยู่บนมาตรฐานเดียวกันนะครับ แล้วก็คำแนะนำสุดท้ายนะครับ ก็ให้ยอมรับการที่จะไม่ได้เทรดนะครับ หลังจากที่เราฟังคำแนะนำมาแปด คำแนะนำแล้วนะครับ เทรดก็เทรด product เดียว time frame ก็ time frame เดียว เอ่อเทรด setup ก็เทรด setup เดียวแถมยังเอา indicator ออกอีกตั้งหนึ่งตัวนะครับ มาถึงข้อนี้แล้วเนี่ย การเทรดของเราน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยครั้งลงนะครับน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยครั้งลงเปรียบเสมือน นายพรานนะครับที่เข้าป่าไปแล้วก็ต้องไปซุ่มอยู่รอจังหวะที่ สัตว์ที่เราล่าเนี่ยจะมาในจุดที่เหมาะสมและถึงจะทำงานได้เข้าเป้าเพราะฉะนั้น ให้เรายอมรับครับว่าเราอาจจะเทรดได้น้อยครั้งลงนะครับความมันมือความสนุกอาจจะน้อยลงแต่ว่าเพื่ออะไรครับก็เพื่อให้ได้ผลประโยชน์เพื่อให้ได้ผลตอบแทน ตามที่เราได้ตั้งใจนะครับและนี่ก็คือเก้าคำแนะนำนะครับสำหรับการทำให้การ day trade เนี่ย เรียบง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะได้ผลดีมากยิ่งขึ้นด้วยอย่างแรกจัดโต๊ะให้เรียบร้อยนะครับ อย่างที่สองก็คือเคลียร์โปรแกรมในอุปกรณ์เทรดทั้งคอมหรือว่า iPad หรือมือถือให้เรียบร้อยนะครับ อย่างที่สามให้เอา indicator ออกสักหนึ่งอันนะครับ เพื่อดูว่าอันไหนมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ อย่างที่สี่นะครับให้เอาข่าวออกไปเลยในระหว่างที่เราการทำการ day trade อย่างที่ห้า all in all out นะครับ เล่นไม้เดียวไปเลย แต่ว่าจะเล่นไม้ใหญ่ไม้เล็กก็มาตัดสินใจอีกทีนะครับหกนะครับใช้ trade setup เดียวต่อหนึ่งวันนะครับเจ็ดเทรดแค่ instrument เดียวหรือว่าเทรดแค่ product เดียวนะครับแปดนะครับใช้ time frame แค่ time frame เดียวนะครับ แล้วก็ เก้า คือยอมรับที่จะเทรดน้อยครั้งลงนะครับ เหล่านี้ก็น่าจะเป็นคำแนะนำสำหรับทุกท่านที่สนใจในการ day trade นะครับ ตลาดช่วงนี้มีความคึกคักนะครับมีหุ้นเทรดหลากหลายนะครับ volume ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ในขณะที่หลายท่านก็มีเวลาว่างกับการอยู่กับอยู่ที่บ้านนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสได้เข้ามาซื้อขายมากขึ้น ก็เชื่อว่าจะเป็นคำแนะนำที่เป็นประโยชน์นะครับ ลองเอาไปพิจารณาดู ไม่จำเป็นต้องทำทั้ง เก้า ข้อทำข้อไหนแล้วดีก็ทำต่อ ข้อไหนทำแล้วไม่ดีก็ลดลงไป เชื่อว่าจะมีจะมีทุกท่านจะได้สามารถสร้างสไตล์ของตัวเองขึ้นมาได้ในการเทรดสำหรับการทำ day trade อย่างเรียบง่ายนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ